นี่ผู้ชมครับ
หนวด
ที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยด้านหลังที่ ภาพเนี่ยตัวนี้ก็คือเขาเรียกตะพายเนาะ
ข้าวตะพายข้าววัวลาน
ตะพายข้าวโบราณ
ข้าววัวลาน
มันก็จะมีทั้งหมด18 18 19เนาะทั้งหมด 18
จริง ถ้าเดิมของผมนี่ที่ซ้อมมันแล้วแต่เราจะซ้อมลานผมมันแคบของผมได้แค่ 17ตัว
อ๋อ แต่มาตรฐาน มาตรฐาน
เมื่อก่อนเรายังเถียงกันเราก็ไม่เคยนับแต่ว่าพี่ที่คนเล่นอ่ะ
อืม
บังเอิญเขาติดธุระ
อืม
ที่ใจมา มันก็ยังว่า ถ้าวัวเพชรมัน18ทั้ง19ทั้งวัวนอกหรือเปล่า
มัน 19หัวนอก
แต่ว่าถ้าวัวตะพาย
มันกี่ตัว
มันต้องไล่กันก็ พูดง่ายๆต้องระดับปรมาจารย์ในยุคทวีแล้วเป็นคนผูกอ่ะ พูดง่ายๆนะแต่ว่าที่บ้านนี่ก็พี่ตู้เนี่ยที่แกผูก
อืม อืม
ไล่มัน19แล้วมัน21หรือเปล่า มันคาน19อ่ะ
อืม
แล้ววัวนอกวัวติดวัวยืน21หรือเปล่าหรือมันจะมาลง
อืม อืม
20ตัว
อืม
คาน19 20นี่แหละ
อืม
ที่ผมซ้อมเนี่ย ทีแรกผมจ้างคานผู้ใหญ่คอนมา8ตัว 1,200แล้วก็มาได้ของ1สำเรือนเนี่ยเอา15ตัวให้ 1,500 เปิดหนึ่งหมด
อืม อืม
2,000 กว่านะ
อ๋อ
วัวคานนี้เราต้องเอามาให้พร้อมเลย
อืม
เอามาคานมันมา15ตัว
อืม
แล้วซ้อมมาต้องสั่งวัวนอกมาประมาณ10ตัว ของในทีมเนี่ยเอามา
ครับครับครับ
เพราะลูกหลานบางคนมีตัวเดียวก็จะมาใส่คาน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เราจะต้องมีวัวนอกให้
อืม
แล้วก็เอาวัวนอกมาสำรองไว้อย่างต่ำ10เปิด
ครับครับ อืม
พูดง่ายๆอยู่ได้แล้วก็ใครจะผูกนอกก็ตามใจไม่ว่าแต่วัวนอกไม่มีเราดึงวัวนอกเราเข้า
อืม อืม
แล้ววัวพวกเราในทีมต้องอยู่ได้ทุกบ่า หามาอย่างนี้
อืม
ให้อยู่ได้ทุกบ่า
ครับครับ
แล้ววัวเจ้าของต้องเล่นทีหลัง
อืม
ให้คนอื่นเล่นก่อน
อืม
แล้วต้องถามให้หมด
อืม
ว่าเข้าแล้วหรือยัง
อืม
ไอ้คนมาตัวหนึ่งก็แล้วแต่ต้องให้เข้าให้พอใจ
อืม เอา ให้พอใจเล่น
แล้วจะเอาบ่าไหนให้พอใจ
เลือกเลย
ให้เลือกเลย
อืม
จะเพศว่าบ่านี้ไม่ได้จะวิ่งจับหนวดแบบที่ลานอื่นๆผมไม่ทำ ผมเคยเจอ
อืม อืม
เพราะยังบางคนก็อยากได้3ได้4ได้5พอเข้าไปเขาจับแล้วจองไว้แล้ว
อืม อืม
พอปลดวัวก็ไปวิ่งจับเชือกไม่มี
อืม
ที่ลานนี้ไม่มี
อืม
ใครจองได้เปิดนี้ได้แต่เปิดหน้าจองไม่ได้
อืม
คนนั้นต้องได้
อืมอืม
ต้องพอใจต้องเป็นอย่างนั้น
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ทำอย่างนั้นเลยเพราะเราทำเพื่อให้ทุกมันเกิด
อืม
เราไม่ได้ทำเพื่อว่าให้มันจะมีความแตกแยกอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าไอ้เรื่องเงินทองก็ไม่ได้รับ
เขาอยากเออว่าอยากช่วยว่าอยากช่วยอยากช่วย
นอกนั้นไม่เอา อยากช่วย ก็ลงทุนอ่ะพูดง่ายๆว่าลงทุน
อืม
ก็ขายวัวไปเกือบ20ตัวแล้วก็คุ้มแล้ว หมื่นฝ่าหมื่นฝ่าได้เงินเป็นแสนลงทุน 20,000 ฝ่าไม่ได้ยากแล้วคนก็เลี้ยงไป
อืม อืม
วัวเล่นไปอะไรไปเราอยากเล่นเราก็ไปเล่นที่อื่น
อืม
ถ้าเรามีกำลังเราจะซ้อมก็ได้อย่างหลานว่าจะซ้อมเนี่ยเดี๋ยวถ้าหมดโควิดแล้วอะไรแล้วก็ อาจจะต้องมีซ้อมกันแต่ผมก็จะยืนตะพายนะ
อืม ไอ้ตรงนี้ซ้อมได้ไหมสนามนี้
ซ้อมตะพายผมก็จะซ้อมตะพายก็จะใช้ได้ 17ตัวผูกปล่อยวัว3เอาไม่ต้องผูกเชือกนอก
อ๋ออ๋ออ๋อซ้อมสบาย 17 อืม อืม อื ม
นะก็ว่า
เออแล้ว วัวตะพายไอ้ เปลี่ยนจากวัวตะพายมาเป็นวัวผูกคอเหมือนเพชรบุรีนานอย่าง
โหเลิกเป็น10 ปีแล้วมันไม่เกือบ10
เลิก
ปีแล้วมั้ง
เลิกวันตอนนี้เขาเล่นวัวคอทั้งหมดเลยตอนนี้
วัวคอทั้งหมด ก็ผมนึกอยากจะให้เล่นวัวตะพายไงกติกาอะไรมันจะหมด
ผมถึงอยากจะกลับมาอนุรักษ์อย่างเรา
แต่ว่าเมืองเหนือเนี่ยเขาเล่นเพชรมานานแล้ว
เออตอนนี้เขาเล่นคอมานานแล้ววันนั้น
เขาก็พอวัวนี้ไม่ได้คู่เขาก็รับคานเขาก็ไปกัน
อืม
เขาไปกัน เล่นเอาพวกอ่ะคานไหนเขามีประจำหมู่บ้านเขาก็ไปกันอ่ะอย่างลานที่ ของ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อนผมเคยไปลานที่ ของพี่กีบ้านไร่มาตูมนะบ้านลาดอ่ะเขาก็วันที่25
ครับครับ
มกราหรือไงน่ะที่เคยไปน่ะ
ครับครับ
นั่นน่ะ เขาจะมีแต่ละคนเขาจะรู้กันอ่ะว่าที่เพชรอ่ะนะ
ครับครับ
ว่าหมู่นี้บ้านนี้ของใครวันที่เท่านี้เท่านี้เขาก็จะจัดไม่ตรงกัน
อืมใช่ใช่
นอกนั้น ถ้าตรงกันก็เต็มที่อ่ะว่าง่ายๆนั่นอ่ะ
อืม
คราวนี้ก็ว่า วัวคอเนี่ยมันมาอยู่ที่นี่นานแล้วมันมาเกินกินทางนี้นานแล้ว
เออนั่นแหละก็บอก
แต่ว่า
เรื่อง
แต่ถ้าจัดจริงๆเขาก็ต้องเรียก ต้นตำรับทางนู้น
เออมาจัดให้อ่ะ
มาจัดให้เอาวัวดังมาผูกวัวอะไรมาผูกอ่ะ
อืม
แต่ว่าวัวคานหรือวัวนอกจะไปทับน่ะก็มีมานานแล้วเขาก็ไปกัน
เลอ
ซุ้มใหญ่ๆอ่ะ
อืม
แต่ว่าลานเล็กๆเขาก็จะเป็นเน้นตะพายเป็นหลักเงี้ย
อ๋อ อืมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ใช่เดี๋ยวตัวนี้จะคุยตอนไหนเนี่ย
ไอ้นี่จะให้ดู
ไว้ทีหลัง
ไอ้นี่ดูทีหลังดีกว่า
ทีหลัง
ครับ
เดี๋ยวจะให้ผู้ชม เดี๋ยวจะพาผู้ชมไปชมไอ้สะพายไอ้ดูเชือกสะพายตรงนี้นะครับที่เลิกไปราชบุรีเลิกไปนานแล้วเนาะแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะทางพี่อำนาจอยาก
ดูเชือก ถ้าหายป่วยอ่ะ
จะมาอนุรักษ์ยังเก่า
ครับ
เล่นวัวสะพายดู
มาซ้อม ครับ
ครับครับครับ นะครับเดี๋ยวจะพาผู้ชม ไปชม
วิธีการผูก
วิธีการปลูกนี่คือตะพายนะครับเดี๋ยวพี่อำนาจลองสาธิตให้ชม
ตัวนี้เขาเรียกหนวดเนี่ยเรียกหนวดเนี่ย
ตรงไหน
เนี่ยหนวด
อ๋อเขาเรียกหนวดใช่ไหม
เอา หนวดไอ้หนูเอาเข้าผูกเลย เอาเข้าผูกชักโลด
เดี๋ยวให
เอาเข้า
้ พี่อำนาจจะให้หลานชายช่วยผูก
อยู่ไม่ขาดไปแล้ว
เขาเรียกผูกวัวตะพายแบบราชบุรีนะครับ ตอนนี้ก็เลิกเล่นเป็น10 ปีแล้วเนาะ
เอาเข้าหนวด เอาเข้าครับเอาเข้าหนวดไหนก็ได้เอาเข้าเลย
หนูไหนก็ได้
เอา ผูกชักโลดเอาผูกเข้าอ้อมตะไคร้เลย นั่นแล้วก็จับหน้าไว้
อ๋อวิธีการปลูกประมาณนี้นะครับ
นี่เอาร้อยรูร้อยรูไอ้หนูร้อยรูร้อยรูผูกชักลูด ผูกอย่างนั้นไม่ได้ เอาร้อยเอา นี่เอาร้อยห่วงนี้แล้วก็มาชักลูด ร้อย ร้อย อย่าให้ไฟ นั่นแล้วก็ชักลูด ให้พอประมาณนาน จับหน้าน่ะผูกเนี่ย
อันนี้แหละครับวิธีการผูกวัวตะพายนะครับ
ครับผูกครับ
นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่ง
แล้วก็ดึงออกมาไว้ถ้าวัวตะพายอ่ะวัวคานเนี่ยเขาจะดึงหันหน้าออก
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมเวลาก่อน
หันหน้าออกมาไว้ถ้าว่าหันเข้ามันจะพาเข้า
อ๋ออย่างนี้ อ๋อหันหน้าออกมาอย่างนี้นะ
หันหน้าออกมา
อ๋อนี่แหละครับ
แล้วก็ผูกไงนะ จะไปผูกยาวๆไม่ได้
ครับครับ
ไอ้เจ้าของลานหรือว่าพวกเชน
ต้องผูกสั้นๆใช่ไหม
ให้เสมอกันเขา
อ๋อเสมอให้ติดนี่เลยไหม
เนี่ย เขาจะกำหนดไว้แล้วว่า
ครับครับ
ก็จะกำหนดกันไว้ว่า เชือกมันต้องยาวเท่านี้ใครจะเอามาไม่ได้
อ๋อจะ
แล้วก็หนวดแล้วต้องผูกแล้วก็มาไล่ไอ้ตะพายอ้อมอะไรใครจะหย่อนตามใจแต่ว่ามันจะฝังตัวอื่น
อื
มันก็จะอยู่แค่ทบแค่ตัวนี้
ม ครับครับครับ
ผูกชักลูดไม่ผูกตาย
อ๋อผูกอย่างนี้
เนี่ยพอนั้นก็กระตุกออกไป
เขากระตุกออกได้เลย
นะครับกระตุกออกเลยตามเร็วๆถ้าล้มอะไรไปผูกตายไม่ได้ล้ม
อ๋อ แล้วมันติดคออีก
มันก็รัดคอ แก้ไม่ได้แล้วอ้อมใครจะหย่อนตามใจแต่หนวดนี่ต้องอยู่อย่างเดิมของเขาเลย
อืม
แล้วก็ไล่มาแล้วผูกยาวไม่ได้บางตัวจะผูกให้วิ่งโผล่เกินหน้าเขาว่าไม่ได้เพราะยมไปฝางเขาล้ม
ครับครับ
มันเราต้องผูกให้เสมอกัน
ครับครับครับ
เนี่ย อยู่อย่างนี้แหละ
คือลักษณะอย่างนี้
ครับ
เวลาเขาวิ่งเขาก็จะวิ่งตามอย่างเงี้ย
ครับก็
อ๋อ
นวดข้าวก็จะใช้เชือกจากคอแล้วทบมาคล้ายๆกัน
อ๋อ
แล้วต้องคิดคำนวณคนโบราณคิดอ่ะ
ครับครับ
เชือกเส้นนี้อ่ะ
ครับครับ
เป็นเชือกของลานพี่อ้วบเจ็ดเสมียนอ่ะ
อ๋อ
ที่ว่าชุดเส้นของจักรราชผูกกับบุ๊กเบิร์ตอ่ะ
ครับครับครับ
เนี่ยเป็นเส้นดั้งเดิมของเขาเลย
ครับครับครับ
เนี่ยเขาจะวัดเท่ากันเลยความพิสดารเนี่ยมันเท่ากันเลย
อืม ครับครับ อืม
ว่าช่องวัวแล้วมานี่
อืม
แล้วก็จะมีปมวัวสามไอ้ปมวัวผูกเนี่ยเส้นที่ผูกเนี่ยมันจะทบมาเท่ากันเลย
ครับครับ ครับครับครับ ครับ ครับครับ
เท่ากันเลยแล้วก็เชือกวัวสาม ก็จะเข้าเท่ากันเลย
ครับครับ
ทบมาเท่ากันเลย
ครับ
แม่ไอ้ปมเนี่ยตัวเนี้ยมาทบตรงเนี้ยเท่ากันเลย
อืมอ๋อ
ทบเท่ากันเลย
ครับครับ
แล้วเชือกวัวรอง
ครับครับ
เชือกวัวรองมันก็เท่ากันอีก เนี่ยเชือกวัวรองมาทบเนี่ยมันมาเท่ากันอีก
ครับครับครับ
แต่ พอเชือกวัวนอกมันเป็นสองเท่าตัว
อืม
เนี่ยทบมาสองเท่าตัว
เออ
เนี่ย ผูก
อมอ๋อ
สองเป็นสองเท่าตัว
อ่าสองเท่า
ครับ เนี่ยดูมันไม่มีใครเอาเปรียบกันนั่นเลย
อืม อ๋อ
ให้ในช่องเพราะว่าไล่มาความห่างจากคาน
อ่า
แล้วก็มาวัวสามมาวัวรองมาวัวนอก
ครับ ครับ อืม
แล้วดูเขาถักดิเขาคิดค้นกันอ่ะ
เออเนาะ
ไม่ให้มันพันไม่เชือกมันเสีย
เออ
ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ก็เป็นห่วง ไอตัวนี้ก็มาคล้องนั่นใส่วัวสาม
เออ
แล้วพอตัวนี้ผูกมานี่มาเป็นวัวรอง
ครับครับครับ
มันจะมีห่วงอยู่งี้
อื
ถ่ายเอาไปได้แล้วก็ไม่รู้เวลานั้นก็มาวัดได้
ม อืม
เนี่ยเชือกที่ว่าผูกลานจริงกันนั่นเลย
อ๋อ
เนี่ยแต่ว่าไอ้เส้นจริงที่ผูกกันนั้นมันขาดไปอยู่นู่นอ่ะ
อันนี้ที่ทำขึ้นมาใหม่
นี่เส้นสำรองเส้นสำรอง
สำรอง
ผมทำไว้สองเส้น
อื
เนี่ยในจุดเนี้ย
ม อืมอืมอืม
นี่เห็นไหมแล้วไอ้การผูกอ่ะผูกชักลูดที่วิ่งกระตุกตัดเร็วอ่ะ
ครับครับ
เขาจะมีปมอยู่ที่เถียงกันอยู่ตลอดอ่ะ
เออ
ไอ้ทั้งปมวัวนอกปมวัวรอง
อ่า ครับครับ
เนี่ยปมวัวนอกวัว ปมวัวนอกเนี่ยเขาจับ
ครับ
เพราะว่าเขายกขึ้นมาเนี่ยเขาจะต้องปมเข้ากันไว้เลยนะปมเฟี้ยงเข้ากันไว้เลย
บอกว่า อืม
แล้วไฟยกอ่ะ
อ่า
ไฟยกอ่ะพอตักทีเดียวเราต้องดูนะนิ่งเลยนะ
เหรอ
นิ่งเงียบเลยพอตักเนี่ย
ครับ
ดึงขึ้นมาเนี่ยไปแล้วปมมันอยู่แล้ว
อ่า
ถ้าผูกหย่อนไม่ได้นะผูกใหม่บางคนจะไปผูกหย่อน
ครับครับ
เพื่อให้วัวรองหล่นวัวสามนี่ไม่ได้นะ
อืม
มันมีปมกับปมอยู่
ครับครับครับ
เนี่ย ปมเงื่อนวัวสาม
อ๋อ
กับเชือกผูกวัวนอกต้องอยู่ด้วยกัน
อืม
เชือกยาวจริงแต่ว่าจะผูกยาวไม่ได้เพราะงั้นวัวรองมันก็เกาะวัวสามไม่ได้
อืม
ผูกเลยก็ไม่ได้ติดเหมือนผูกฝากอะวัวสามตี
ครับ
วัวรองก็แย่เหมือนกัน
อืม
บางคนที่ว่าจะไม่ให้วัวรองลุยก็ผูกสั้นไว้
อ๋อ
วัวนั่นน่ะ ผูกสั้นไว้
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ
มันมีอย่างนี้มันจะถกเถียงกันอยู่ตลอด
อืม เออนั่นแหละ
มาว่าบางคนเชือกยังไม่ได้
เออ
แล้วบางคนพอผูก มันมีจังหวะเร็วกันอ่ะ
ครับครับ
เชือกเนี่ยเข้าคางเขาก็เข้าคางมั่งเข้าเขามั่ง
เออนั่น เออนั่นนั่นแหละ
สารพัดที่เขาจะทำกัน
เออที่ว่านั่นแหละที่มีปัญ
ที่มีปัญหา
ที่มีปัญหากันอยู่นั่นแหละ
มีปัญหาเพราะว่าแค่
เออที่ว่าเขาไม่เรื่องเลิกเล่นวัวตะพายอะนะ
ครับ เพราะว่ามันมีในจุดนี้แล้วเนี่ย
แล้วการแก้ปัญหาคือตามที่บอกเมื่อกี้อะนะ
ครับ เราเล่น
อืม
เอาพี่เอาน้องเอาพวกเอาเพื่อนเอากีฬา
อืม
เงินทองใครก็อยากได้แต่ว่าอย่าไปเอาหวังที่จะมาซื้อกับข้าวหรือซื้อข้าวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
อืม
เล่นเอาพวกไปที่ไหนก็ไปได้
อืม
ข้าวปลาเราไปที่ไหนนักเลงโบราณไปถึงเขาได้เวลาเขาหุงให้กินเองล่ะ
อืมถูกถูกใช่ใช่ใช่
เชื่อผมไปมาแล้วไม่อดหรอกตั้งแต่รุ่นลุงผมมาไป
ไม่ <laughs>
ไม่มีอด
ใช่
ไป 40-50 คนโอ้ยเขา หุงหากินเรียบร้อยเลยไม่อด
ครับครับ
เนี่ยก็เล่นกันอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่รู้นะถ้าผม หายดีแล้วได้บวชสักหน่อยเพราะบนไว้บวชแล้วก็
คิดว่าน่าจะผมว่าน่าจะหายนะพี่
จะ ก็ให้สมพร
ค่อยค่อยค่อยกลับมา
ให้หาย สมพรเลยได้หาย
เออคิดว่าหายแน่ๆแหละ
ก็จะมาลองดูแต่ก็จะยืนตะพาย
อืม อืม
ไม่ได้ยุ่งยากหรอกเพราะว่าไงประเพณีเราคิดเรื่องประเพณีเป็นหลัก
ใช่
ไม่ยากหรอก แล้ววัวนี่เดี๋ยวนี้ยิ่งเขาซ้อมเพชรมานะวัวคานนี่นิ่งเรียบนะโอ้โหเล่นง่ายเลย
ง่ายง่ายเลยใช่ไหม เล่นง่ายเลย
เราหาวัวนอกมาเล่นอย่างเดียว
เออ
ไม่ต้องกลัววัวคานนี่เรียบ
อืม
บอกง่ายๆมันวิ่งเรียบอ่ะมันวิ่งเสมอกัน
อืม เออ ใช่ใช่
ถ้าซ้อมตะพายนี่ฝ่าจะซ้อมฝ่าจะเรียบเนี่ยต้องเลือกตัวนะ
อ๋อ
มันต้องเลือกตัวไอ้ตัวนี้จะอยู่3อยู่4อยู่5ได้บางตัววิ่งมั่งไม่วิ่งมั่งแกวัวมั่งอะไรมั่งยากนะ
ครับ ครับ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 โอเค
ไปดูวัวเราดิ
ตอนนี้ไป ให้พี่อำนาจพาไปชมวัวเหล่าของพี่อำนาจที่อยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้
แล้วก็ วิธีฝังหลักเคยเจอเด็กๆนะ
อ่า
ฝังหลักโบราณน่ะ
อ่าเสาเกียรติอะนะ
เสาเกียรติเนี่ยเสาเกียรติ
อ่า ครับ
เราฝังเนี่ยไม่ต้องขุดหลุมฟาง
อืม
แล้วเอาชะแลงขุดพอมันล้วงสุดแขนเอาน้ำใส่แล้วก็ผ่าไม้ไผ่อ่ะ
ครับครับ อืม ครับครับ
ผ่าไม้ไผ่อ่อนๆอ่ะ
ครับครับ
กระแทกลงไป
อืม
ดึงขึ้นมา
อ่า
คล้ายๆไอ้ที่ขุดเสาไฟฟ้า
อ่า
เอาดึงขึ้นมาแล้วก็ใส่น้ำดึงลง
อ๋อ อ๋อ
กระแทกลงไป
อืม
เอาระดับนี่แหละอกนี่แหละ
ลึกลึกๆเลยนะ
ลึกเลยแล้วคราวนี้เราขุดเป็นร่องถ้าจะไม่กลัวนะมันไม่อยู่นะ
ครับครับ ครับ ครับครับ
พออัดดินเสร็จเรียบร้อยเอาลงไปสักคืบหนึ่งดิน
ครับ เออเออ
ฝังกากบาท
ครับครับ
เอาไม้สักวางตีตะปูฝัง
อืม
ซ้ายฝาเลยแล้วดินกบ
อืม อืม
ไม่ไปไหนหรอกไม่โยกอ่ะ
มันแน่นเลยจะแน่นแน่นหนาเลย
แน่นเลย ถ้าพูดเรื่องโบราณเขาทำกันนะแต่ว่าถ้าสมัยนี้มันก็มีเครื่องขุดเจาะกดแมคโครอะไรก็สบาย
อ่าก็ อ่า อ่ามันเออมันก็ง่ายหน่อย
ครับก็สบาย
เนี่ยตัวนี้เขากำลังท้องอยู่เนาะตัวนี้นะ
ครับครับ
ที่พูดไปเมื่อกี้
นี่ที่เข้าข้อลุงชัยนั่นแหละว่าผสมไว้
ครับครับ อืม
โซน ดอกป้องบ่าไม้แดงผมต้องขอซื้อหลาน ของคนที่เมืองการที่ขอซื้อน้องมันไปน้อยแก้วนะมาเนี่ย
อืม อืม
ตัวเดียวเพราะว่าอยู่ที่กับผมเนี่ยในตัวเนี้ย เนี่ย
โอ้เหลือแค่นี้เองนะพี่
นะครับ นี่ที่ว่าโซนเจ็ดเสมียนของหลานมันนะแล้วก็ผสมกับด่างจอมบึงไปเนี่ย
อ๋อ อ๋อตัวนี้อะนะ
เราด่างจอมบึงแล้วแม่นี้ก็ต้องไอพ่อตัวนี้ก็ต้องยอมรับเขานะ
อืม อ๋อตัวนี้พ่อตัวนี้เนี่ย
พ่อเพิ่งผสมได้ผมซื้อมา16,500จากของ คนชื่อเบิร์ต
อ๋อ
แต่ว่าพ่อเนี่ยเขาซื้อจากของกูแดงนะ
ครับครับครับ
ว่าซื้อไป 200,000 วันนี้นะ
ครับครับ ครับ
ก็เหมือนพี่ นี่อะไรที่เพชรแกว่าซื้อเพราะอะไรก็ซื้อเพราะที่ชอบนั่นแหละ
อืมเออ
มีพี่ก็พูดอยู่คำหนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่
มีอยู่คนหนึ่ง ว่าซื้อที่ชอบร้อยเนี่ยอีนวลเนี่ย นวลเนี่ยมันสี คล้ายโพมงคลอ่ะมันโพนนวลอย่างเงี้ย
เนี่ยเหรอ
ครับตัวหน้าโพเล็กๆกันนะ
ครับครับ
นะแม่ยายมันติเป็นน้อง ยายมันเป็นน้องแม่มหาชัยอ่ะไอ้เขียวมหาชัยอ่ะ โซนดอกป้อง
อ๋อไอ้โปเนี่ยตัวนี้แหละครับ
อีตัวนวลนะโพนวลนะ
อ๋อโพนวลตัวโน้นนะ
ครับโพนวลไอ้ตัวนี้ลูกตัวโพ แล้วก็ อีตัวนี้ซื้อแม่มา20,000แม่มันก็เป็นลูกหลานในกำไรผู้ใหญ่หนอง ดังๆทางดอนคังอ่ะตัวมาจากดอนลาว
ครับครับ
แต่ตัวพี่แม่มันชื่อไอ้ฟาสของนกอ่ะ
อ๋อ อืม
แต่ว่าปล่อยลุยปล่อยลุยแล้วตอนหลังก็มาเข็ด
อืม
ล้ม
อ
ปล่อยล้มื
ม
ล้ม แล้วก็ นี่ ที่ว่าเสีย50,000ไอ้40,000อ่ะ อีตัวเหลืองเนี่ย
อ๋อตัวนี้เหรอ
ครับ เนี่ยออกมาจากฟาร์มนะ แม่มันนะแม่แก่ออกมาจาก
ตัวเหลืองตัวนี้แล้วตัวเหลืองตัวนู้น
ตัวเหลืองตัวนี้
ตัวใกล้เราตัวนี้จะเนาะ
ครับครับเนี่ยตัวเหลืองตัวนี้
อ๋อ
เนี่ยที่ลูกวิ่งอ่ะ
ครับครับครับ
ลูก ก็มันก็ติดโควิดแล้วก็ไม่ได้ติดตามมาอยู่กับเสียโอเขาชะงมอ่ะ
อืม
ผมมา เสียซื้อไปนั่นแหละแล้วก็
ครับครับ
ไปถามอ่ะก็ว่าวิ่งอ่ะนะ
ครับครับ
ไม่งั้นเขาจะให้ แม่เราราคา 3-4 หมื่นเหรอ
เออถูกถูก
แล้วกลับไปแม่นี้แล้วก็นู่นอ่ะที่บ้านลุงชัยเหลืองนู่นอ่ะ
อ๋อเหลืองตัวใหญ่ตัวนู้นนะนะ
ครับตัวเมียนั่นนะครับ
ครับครับ
ผมซื้อมา20,000 เมื่อช่วงต้นปีแล้วก็คาท้องมา
อืม อืม
ถือมา20,000เนี่ยสองตัวเนี่ยผมจะขาย
ตัวไหนบ้างครับพี่
ไอ้ที่ว่าเราไอ้เชลนะกับเราอีเนี่ยแต่เอาลูกไว้นะ
ตัวไหนไอ้เหลาอีเชลตัวไหนตัวไหนครับ
อีตัวฝางน่ะเหลืองน่ะอีมายมน่ะ
อ๋อตัวใหญ่ตัว
ตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่
อ๋อเหลาอีเชลเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวใหญ่เนี่ย
อ๋อเป็นเหลาอีเชลลูกเชลนะครับ
ครับครับ แล้วก็
อืม
ที่ตอนนั้นอ่ะ50,000ผมก็ซื้ออ่ะ <laughs> แต่ผมืน่ะไปซื้อมา20,000อ่ะ
อ ม อืม
พูดง่ายๆแล้วก็
ที่ว่าตามเที่ยวไร่เที่ยวคือกันนะ
ครับแล้วก็อีดูเนี่ยขายแต่ว่าลูกเราเชลเนี่ยเอาไว้ ก็จะยืนแค่3แม่เองที่อยู่บ้านเนี่ย
อืมกะจะเอาไว้ประมาณนี้นะ
มาของน้ำแม่
ที่เหลือก็จะปล่อยเข้าไป
ส่วนที่หมอกกับอีเหลืองนี่เอาไว้อีเหลืองนี่เด็กทั้งบ้านให้80,000นะ
เหรอ
เด็กหลังบ้านนี่แหละไม่ขาย
อื
แต่จะให้พวกฟรีๆให้เพื่อนฟรีๆอ่ะ
ม เออเออเออ
ที่ขอมาผสมแล้วมันไม่ได้นะ
ครับครับ
เราก็ต้องไปซื้อพ่อวัวมานั่นมาเนี่ย
ครับครับ ครับก็ประมาณนี้เนาะแม่เราของพี่อำนาจ
ครับ
เมื่อก่อนก็เหลือเยอะตอนนี้ก็ท่านก็ปล่อยไปเยอะปล่อยไปเกือบหมดแล้วเนาะ
โอ้โห อยู่บ้านนะยืนๆนะผมจะอยู่10เหล่า วัวที่คอกเนี่ยจะอยู่ 10เหล่า
อืม อืมอืม
เพราะว่า ยังไงมันเราก็คิดว่าคุ้มมาปีละแสนกว่าบาทค่าใช้จ่าย
อืม
50,000ค่ายาค่าวัคซีนอะไรผม
พอดี
ก็อยู่ได้ตอนนี้พอเราเป็นอย่างนี้แล้วว่า
อืม
มัน ทายาทเราก็ไม่เอาจะทำไง
อืมก็เลยก็ทยอยทยอยปล่อยไป
ครับ
แล้วตอนนี้ก็หลานก็ให้จะให้หลานดูแลให้พวกนี้
ก็มาช่วยคราวนี้เด็ก
มาช่วย
ก็ทำงานมันเราผมบอกตรงมันก็แค่เป็นของเล่นอ่ะผมไม่ให้เป็นอาชีพมันก็มีงานมีการก็จะให้ทำไป
อ๋อเขามีการเข้ากรรมอยู่แล้วก็คือเป็นงานอดิเรก
ครับ ของเล่นแล้วไป
เป็นเล่นสนุกสนุกอืม
ครับ ก็พูดเรื่องวัวนะเรื่องสัตว์ไอ้ของที่ว่าเราชอบอ่ะ ผมอาชีพค้าขายเราบางทีเราเครียดๆอ่ะเราไม่ว่าคนอื่นบางคนเขาก็ชอบเห็นไหมม้าไปชอบ
ก็ใช่
หมาแมวอะไรที่เขาเลี้ยงเขานั่นเราก็มาชอบวัว
เออ ชอบวัวก็เลี้ยงเป็นงานอดิเรกไป
พอเรามา มันได้ความคิดอ่ะพอเรามันมาดูแล้วมันนะ
ครับ
มายืนดูมายืนนั่นเราก็ได้ความคิดว่า
ครับครับ อืม
มันเราจะทำธุรกิจอะไรยังไงไงมันก็จะมีความ
คิดออกก็ได้
คิดออก
คิดออก
มานั่ง
คือมันดูสิ่งที่เราชอบก็ง่ายเนาะ
ผม สูตรมีตำราอย่างนะไอ้วัวฟิตๆอ่ะซื้อมาใหม่อ่ะ
เหรอ อ่ะ
มันฟิตอ่ะโน่นอ่ะทำยังไงอ่ะเราไปล้มๆเราทำไง มันฟิตแล้วมานั่งอยู่ใกล้ๆมันเลยแต่ไม่ให้มันเตะเราได้อะนะจะทำอะไรก็มานั่งอยู่แล้วล่ะ
เหรอ
<laughs> เวลาเราว่างอ่ะ
เออ ครับ
ผูก สั้นๆไม่ต้องยาวผูกให้มันติดดินอ่ะกินน้ำกินฟางอยู่นั่นแหละอยู่ในคอกนั่นแหละเอาเก้าอี้มานั่งใกล้ๆเลย
อืม เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็หายเองเหรอ
โอ้โหเว้ย
เหรอ
มันอยู่ไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันก็เซาไปเอง
เหรอ
เซาไปเองคราวนี้เราก็ หญ้าที่เศษหญ้าแห้งๆแล้วฟางน่ะ
เอาอย่าให้ เลี้ยงเอา
ไม่ที่ว่าเวลานั้นเราก็จับหน้ามันเอา ฟางนั่นเราก็มาถูหน้าถูหนอกถูอะไรมันตามตัวมันอ่ะเย็นๆกลางคืนน่ะยุงกัดมัน สบายเนื้อสบายตัวเดี๋ยวก็จับได้ทั้งตัว
เหรอ
ครับเดี๋ยวจับได้ทั้งตัว
อ๋อ
รูปนั่นได้ทั้งตัวแต่ถ้าว่า ถ้ามันฟิตจัดแล้วบางทีก็ต้องจัดให้เป็นชุดเหมือนกัน
<laughs>
เพราะไม่ใช้ไม้หรอกเมื่อก่อนนี้นะก็ดึงเข้าเสาตึงตะไค
อืม
หางเชือกนี่แหละถ้าจัดแล้วก็เป็น10เหมือนกัน
อื
เพราะว่าบางทีสัตว์หน้าขนลุงบอกว่าอย่าไว้ใจมัน
ม อืมอืม
ซัดเต็มที่เลยเอาไว้เชื่องเลย
ตอน <laughs>
ว่าง่ายๆ
อยู่เลยใช่ไหมอยู่
แต่อย่าตีหัวก็ตี
เออตีตูดตีอะไรก็ว่าไป
หลังในช่วงหลังน่ะตียาวๆถ้าไม้ก็อย่าตีฝางตีตามตัว
เออ ครับ
แล้วก็อย่าเอาโคนไม้ตีเอาปลายไม้ตี
เอาปลาไม่ดีมันจะไม่เจ็บเท่าไหร่
มาถ้าโคนไม้ถ้าตีกลางหลัง
เดี๋ยวกระดูกหักหรือเนี่ย
หลังดงหลังแอน
หลังเสีย
ได้แล้วก็ หางเชือกนะทบตีพอเป็นรอยก็น้ำเกลือจะมีอยู่บางทีแช่ราดเข้าไป
อืมอืม
โอ้ย ทีนี้จะเอาไปไหนอะเอาไปได้หมดอะ
เชื่องเชื่องหมดเชื่องไม่มีดุ
เชื่อง บางทีมันก็ลองของเหมือนกันงัว
เหรอ
ว่าเราจะแข็งกับมันหรือมันจะแข็งกับเรา เพราะฉะนั้นแต่เราไม่จะตีให้ตายนะเขาไม่ตี
<laughs> แค่แค่
ปากไม่ตี
แค่ให้เขารู้อืมฝึกให้สอนให้เขารู้ว่า
ปากไม่ตี ครับ ปากไม่ตี ดูข้างหน้าดิดูโซนเราจะกระลาดที่ว่ามีตัว
อ่า อ่าเดี๋ยวนะ
หลาน
ครับเดี๋ยวไปดูโซนเหล่าจากลาดเลยครับอีก
นี่ตกลงเขาแล้วตกลง14,000
เป็น
<laughs> เพราะว่า พี่เขาจะไปผสมเองแต่คนนี้ผสมกับไอ้พ่อนี้ไปแล้ว
อื
เขาจะมาเอาวันที่ 15เขาไม่มาเอาผมก็ผสมเลย
ม อืม
ขายแบบทิ้งอ่ะ
อืม อืม
แต่ว่าเรารู้ว่าไอ้ซุ้มนี้อ่ะขายที่ว่า
ครับครับ
ชื่อประชา หนองประดูนะเขานางพิมพ์นะงัวแกเป็นร้อยอ่ะ
ครับครับ อืม
แกก็ซื้อไปตกเกือบ20แม่แกก็บอกว่า อยากเลี้ยงเมื่อไหร่ก็ไปเลือกเอาเขาว่างั้นนะ
อืม
เนี่ยตัวนี้พี่ขีดอีดูนะ ตัวดู
พี่ขีดใช่ไหม
ครับพี่ขีด
วัวดังๆนะครับ ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียตัวผู้เนาะ
นี่แหละที่บ้านลุงชัยนี่แหละ
เอ๊ะ อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ครับที่เอาพ่อวัวที่มาผสมนี่แหละ
อืมที่เป็นพ่อวัวอยู่ตอนนี้นะครับตอนเนี้ย
ครับครับ จะเก่งไม่เก่งไอ้ชุดไอ้เชลน่ะเดี๋ยวก็รู้เพราะอยู่กับผมไม่ดีอยู่ไม่ได้หรอกให้ฟรีๆผมยังไม่เอาเลย
อ๋อ นี่ครับ
ถ้ายิ่งซื้อผม ไม่ต้องพูดหรอก ไม่ซื้อหรอกแต่ก็จะลองดู
โหดู
ก็ไม่รู้นะ
เข้าตำราไปพี่ตัวนั้นพี่อำนาจ
มันเข้าตำราช่วงหน้าแต่คอมันไม่ได้
เออ เออผมว่านะเข้า
คอมันสั้นถ้าพูดเรื่องวัวดังแต่คราวนี้ว่าวัวไซส์เล็กอ่ะ
เออ
เรามองว่าวัวขึ้นคอแล้วมันก็ต้องสั้นถ้าตอนแล้วมันก็สมตัวมัน ถ้าข้อมันต้องข้อแบบนี้
เออถูกถูกถูกเนาะ เออข้อสั้นจริงๆเนี่ยตามตำราเลยเนี่ย
แล้ว กีบมันต้องกลมแล้วขาหลังมันต้องทอดหน่อย
อืม
แล้วคราวนี้ว่าบางคนเขาก็ว่าวัวนวลแต่ว่ามันจริงๆมันไกลๆเพราะหัวมันแดงมันไม่แดงมากแล้วหลังมันออกดำๆเขียวๆมันจะกึ่งไปสีกระต่ายป่าตัวนี้พอเวลามันเกี่ยวเต็มที่อ่ะ
อืม เออใช่เออมันดู
แล้วก็ดูในจุดลักษณะนะที่ผมดูนะ
ครับ
มันดำทั้งหมด ไอ้นวลนวลน่ะ
นี่
บางทีหนังมันจะเป็นเหลืองๆนั่นน่ะคราวนี้อาบน้ำแล้วมันหนังมันจะดำ ขอบตาเนี่ยขาวก็จริงแต่ในตาดำใบหูดำเขาดำ
อืม
แล้วจมูกดำลิ้นดำ
อืม
กีบดำข้อขาดำขนที่ลึงดำหางดำ
อืม
ลูกกระโปกดำ สันหลังดำ
โอ
วัว้นี้จะต้องจริง
โอ้เนาะตามตำราเลยเนาะ
ก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่า
เออดูตามตำราเลยอะ
แล้วท้าย เราพูดว่าไอ้ท้ายวัวลาน ท้ายวัวเกวียนมันจะฟ่างๆไอ้ท้ายวัวนาก็เหมือนกันมันจะฟ่างๆแต่วัวลานมันท้ายมันรูปอึดทน
อ่า
หน้าใหญ่ท้ายเล็ก
เออ
ถ้าภาษาลาวเรียกปลาข้อ
เออปลาช่อนนะ
ถ้าภาษาไทยลูกปลาช่อน
ปลาช่อนนะ
ถ้าว่า เขาให้หาว่าลูกวัวลานเพราะว่า ถ้าคนเราคิดดูถ้าก้นใหญ่อะมันวิ่งเร็วไหมล่ะ
มันหนักอะวิ่งไม่ได้ง่าย
คราวนี้ก้นท้ายๆล่ะช่วงหน้าใหญ่ๆไอ้ลูกอกใหญ่ๆ
เออลูกก็ใหญ่
ลูกอกใหญ่เนี่ยมันจะมีกำลังดี เนี่ยขาแล้วก็ให้ถีบๆ
อืม ดูลักษณะขานะครับขาหลังดิบทีบนะ
ครับเพราะมันจะไม่ตรงแล้วดูแนวชายผ้าเห็นไหม
เออ
นั่นสุดแล้วก็ยังไม่โค้งยังไม่ตึงเลย
เออใช่
เห็นไหมนะนั่นสุดไอ้ตัวหย่อนๆนะตัวชายผ้า
อ่าก็เออใช่ผ้า
ไม่โค้งเลย เนี่ย
ชายผ้าข้างหลังเนี่ยเนาะเลาะ
ครับ ครับ
ขาหลัง
ใต้สวาบนะตรงนั้นเห็นไหมแนวโค้งแทบจะไม่มีเลย
เออ ครับครับ เออเนาะ
ครับ ดีอ่ะ ได้หู เล็ก
เออแต่หูเล็กจริง
ดูละ
<laughs> หน้ากระต่ายเออหน้ากระต่ายเหมือนที่ตำราอะไรหน้ากระต่ายอ่ะ
เห็นไหมในใบหูนะมีดำนิดหนึ่ง
เออ
เราอื่นก็มีแต่เหล่านี้ ส่วนมาก ที่ว่าดีนะ
ครับ
เพราะพี่ชายมาเห็นแล้วพี่ชายรู้เลยบอกเลยว่าเราไหน ไม่ได้คุยกันไว้เลยไม่ได้พูดกันเลยนะ
เออวัวหน้ากระต่ายที่เพิ่งเห็นผมมาจอดรถเมื่อกี้ไอ้ วัวตัวนี้มันไม่ผมไม่เคยเห็นวัวลักษณะนี้ไง ที่เห็นมา
นี่ ก็โดนจัดไปชุดเหมือนกัน
เหรอ
3 วันยังไม่เชื่องเลย
เหรอ
จัดไปชุดนึงเหมือนกัน
ดูท่าทางเขาจะดุเหมือนกันน่ะเพราะว่า
นี่ตอนนี้เอาไปไหนก็ไปได้
ตอนนี้เชื่องแล้วตอนนี้
โอ้อยู่กับผมวัวต้องจับได้ทั้งหมดถ้าจับไม่ได้ไม่ได้หรอกเราจะ มันจะมาใหญ่กว่าเราไม่ได้หรอก
มันก็ลองเราเหมือนกันนะ
อ๋อมันลองเนี่ย
<laughs> นี่
พี่
เป็นแม่เราอีกตัวนะครับที่เป็นเจ้าไหนนะครับตัวนี้
ลูกขีดไง
ลูกขีดอ๋อนี่แหละครับแม่
ขีดของเมืองการ
เป็นเหล่าของลูกขีดนะครับตัวเนี้ยเนี่ย
หลานจักรราช
หลานจักรราชนะครับตัวเนี้ย
พ่อเดียวกระด่างชัยโย
อืม
ผมเอาแม่ไปผสมแล้วน้องจักรราชไปผสมดอนลาวเลย
ครับครับ
ที่วัดพงประชารามนะ
ครับครับ
บ้านลุงแป๊วอ่ะ
ครับ
บ้านลุงแป๊วอ่ะ เนี่ย
อืม
10 กว่านะขนตายาวแล้วขาวแล้ว
เออเนาะ
แก่แล้วฟันหลุดไปเล่มหนึ่งแล้ว แก่แล้ว
ยิกก็ยังให้ลูกได้อีก
เนี่ยลูกคนเนี้ยผมผสม
มันก็
ลูกออกสีด่างนี้
เพิ่งก็เพิ่งออกไม่นานเนี่ยตัวนี้นะ
ตัวนี้
6 เดือนใช่ไหมตัวนี้
4 เดือน
4 เดือนใช่ไหมก็ไม่นานเนี่ยนะ
ครับ 4 เดือน
คือพ่อเขาก็ตัวเนี้ยเนาะ
ไม่ใช่พ่ออีกตัวพ่ออีกตัว
ไม่ใช่เหรอ อ๋อคือพ่อตัวเนี้ย
พ่อเดียวกับลูกขีดพ่อไอ้ลายผม
เหรอ
ที่หลานเอาไปเพชรน่ะ
อื
นั่นน่ะถึงบอกว่ามีตัวเดียวไงถ้าพี่ลง
ม อ๋อ
ลูกหลานยังอยู่พี่ลงนั้นมาเอาไม่งั้นไม่ให้
อ๋อตัวนั้นใช่ไหม
นะครับที่พูดไว้
ครับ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 
เรา พูดมันเป็นคำพูดเป็นสิบสิบปี
อืม
เงินทองใช้วันสองวันมันก็หมด
อืมอืม
คำพูดมาให้ลูกหลานได้ไปเที่ยวได้มั่งว่าคนนี้พูดจริง
อืม อืมอืม
มันพูดจริงเขาลืมไปแล้วเราอย่าลืมวันนั้นเราขอเขาไว้ยังไง คนนะมันต้องอย่างนี้
ใช่ใช่มันใช่ใช่
ไม่งั้นไม่ได้ของดีหรอก
เออสิบ
ผมจึงบอกว่าอย่างบ้านพี่เล็กอะไม่โกหกอ่ะ
สิบ
เขาพูดตรง
เออแต่พี่เล็กเออโอเคอะ
เกือบ20 ปีสิ
ที่ตามไลฟ์เขาคือกว่าจะได้มานะ
โอ้
50 กว่าครั้งอะไป50 กว่าครั้ง
โอ้ โหพูดง่ายๆมัน
ไปไอ้ตัวนั้นให้เขาไปนานยังพี่ ตัวที่ว่าให้ไป ไอ้ตัวที่ว่าเป็นพ่อไอ้ตัวเนี้ย
ให้ไปเมื่อกลางปีนี้เองหลานเพิ่งมาเอาไป
อ๋อ อ๋อไม่นานนี่เองเนี่ย
อ้าวก็
ผมคิดว่าให้ไปนานละ
พูดยังไม่ใช่ให้ละขายละว่าง่ายๆแต่ว่าขายเหมือนให้อ่ะ
อ่านั่นแหละ
เนื้อ30,000เอา25,000
อืม
ให้หลานไปแล้วก็แม่พูดง่ายๆว่า ถ้าขายก็สามแม่แสนอ่ะแต่ว่า
อืม
ให้หลานไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
อืม
มันหลานมันจะเลี้ยงอ่ะ
อืม
เราก็ต้องให้ไอ้ตัวนั้นให้พ่อเก่งพ่อเด็กวัดด้วยพ่อขีดด้วย
อืม
ก็เขาว่าไม่เก่งเราก็จำเป็นต้องไปถ่ายรูปวัวแนวนี้นะจ๊ะอันนี้ก็
อืม
ในจุดนี้เหลือเท่านี้แหละนี่ตกลงไปแล้ว
อืม อ๋อตัวนี้มีคน
ตอนนั้นให้ถึง50,000นะวัวตัวเนี้ย
ตัวนี้เนี่ยเหรอ
ผมไม่ขาย
แล้วตอนนี้ยังไง
ก็ชอบกันอ่ะ
ผมก็เลยให้ไป
14,000อ่ะ
อ๋อคือให้พระชอบอะไรตรงเนี้ย
บอกเขา15,000 14,000แต่ก็ของเขาวัวเป็นร้อยเขาบอกให้ไปเลือกเอาอ่ะ
อืม อืม อืม
แล้วเราจะไปพูดเรื่องเงินทำไมยุ่งยาก มัน
อืม
เงินเราก็อยากได้แต่ว่า เราต้องวางไปข้างหน้ามั่งที่ข้างหน้ามั่งว่า ถ้าเราเลี้ยงไหวอะไรไหวเราก็ไปขอแบ่งเขามันก็ไม่ได้ตั้งใจ
ครับครับ